ยินดีต้อนรับช่องที่จะพาคุณเข้าสู่โลกจินตนาการอันไม่มีที่สิ้นสุด หากพร้อมรับชมรับฟังกันแล้วขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องขอคนละหนึ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ตอนที่ 77 ภารกิจบังคับเริ่มต้น เมื่อฟิทีเชื่อมต่อเข้าเกม ผู้เล่นคนอื่นๆ ก็มารวมตัวกันหมดแล้วซีชวีและซียุนก็อยู่ที่นั้นด้วย วีได้รู้สึกเจ็บแปลบที่หน้าอกทุกครั้งที่เห็นซียุน ทอจะต้องเอาคืนเขาแน่ๆ เพราะเขาปั้นรูปเธอโดยไม่ได้รับอนุญาต ความคิดที่ว่าซียุนเป็นนักฆ่าฝังแน่นอยู่ในใจเขา แม้ว่าทอจะยังฝึกฝนการใช้ดาบไม่คล่องแคล่ว แต่เขาก็กลัวสิ่งที่น่ากลัวที่จะเกิดขึ้นหากเขาประมาท พวกนายอยากล่าอะไรอีก วีเดกำลังจะเริ่มล่าต่อเมื่อกอมจีชูมือขึ้น เดี๋ยวก่อน ข้ามีเรื่องจะพูด เชิญท่านอาจารย์ พวกเราอยากจะไปล่ากันเอง พวกเราทำอะไรให้ท่านขุ่นเคืองหรือเปล่า เปล่าหรอก พวกเราแค่อยากจะไปล่าตามลำพัง วีถึงมองไปที่กอมจี2กอมจี3กอมจี4และกอมจี5พวกท่านคิดเหมือนกันหมดเลยเหรอ พวกเขาทั้งหมดพยักหน้า มันเป็นการตัดสินใจที่เหล่าเปมจีได้คุยกันแล้ว การล่าเป็นกลุ่มนั้นสนุกกว่า แต่พวกเขาก็ตระหนักถึงข้อจำกัดของมัน มันมีขีดจำกัดว่าพวกเขาจะหลบหลีกการโจมตีของศัตรูได้มากแค่ไหนด้วยการเคลื่อนไหวเพียงอย่างเดียว ค่าสถานะทั้งหมดของพวกเขาเน้นไปที่พลังโจมตี พวกเขาอ่อนแอต่อการโจมตีด้วยเวทมนต์และคำสาป รวมถึงการโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวจากมอนสเตอร์ทั่วไป พวกเราไม่อยากขายหน้า มันคงดูไม่ดีแน่ๆ ถ้าพวกเราตายต่อหน้าเด็กๆ กอมจียังสนับสนุนความคิดนี้ด้วยเหตุผลอื่นๆ อีกด้วย พลังป้องกันของพวกเขาน้อยมาก และพูดตามตรง พลังโจมตีของพวกเขาก็อ่อนเกินไปที่จะล่าไปพร้อมกับปาร์ตี้ได้ แล้วพวกเขาก็ได้เห็นเซยูน พลังโจมตีของพวกเขาเทียบไม่ได้กับเธอเลย สุดยอด แม้จะไม่มีท่วงท่าที่ถูกต้องแต่ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ที่จะทำได้ขนาดนั้นด้วยระดับทักษะที่สูงกว่าเพียงอย่างเดียว พุ่งทะยาน มันเป็นทักษะที่พุ่งเข้าหาศัตรู ในความเป็นจริงมันยากที่จะแสดงพลังระเบิดแบบนั้นออกมาได้ การใช้ทักษะ แม้ว่ามันจะเป็นของปลอมและใช้ได้แค่ในปาลวเท่านั้น ฉันก็ยังแข็งแกร่ง มันคงไม่เสียหายอะไรที่จะกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปนี้ กอมจี กอมจี2กอมจี3กอมจี4และกอมจี5สนุกกับการเล่นอาร์วพวกเขาเป็นนักดาบตัวจริงในชีวิตจริง กอมจีส่วนใหญ่เข้ามาเพื่อฝึกฝนทักษะ แต่บรรดาอาจารย์กลับเข้ามาเล่นสนุก อย่างไรก็ตาม เป็นครั้งแรกที่พวกเขาสนใจเกมนี้อย่างจริงจัง แม้ว่าจะเป็นเพียงเพื่อลบล้างจุดอ่อนและเพิ่มระดับทักษะให้กลายเป็นสุดยอดก็ตาม โลกเป็นโลกเสมือนจริงอย่างไม่ต้องสงสัย พวกเขาสามารถมองเห็น สัมผัส และรู้สึกได้ มันเป็นโลกอีกใบหนึ่ง พวกเขาต้องการที่จะเป็นสุดยอดในโลกนี้ด้วย มันยากสำหรับพวกเขาที่จะทนได้แม้ว่าจะอ่อนแอกว่าคนอื่นเพียงเล็กน้อยก็ตาม แน่นอนว่ากอมจี5มีความคิดเห็น เออ ท่านอาจารย์และพี่น้องร่วมสำนักทุกท่านครับ ผมคิดว่าเราควรจะคิดให้รอบคอบก่อนว่าเราควรจะทำอะไร หมายความว่ายังไง เจ้าหมายถึงชุดเกราะที่เราไม่มีใช่ไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็แค่ลองถามพีดูไม่ได้เฮโรว่าเขาจะทำชุดเกราะดีๆให้พวกเราได้ไหม กอมจี5เพียงแค่ส่ายหน้าแล้วพูดว่า มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกครับ อย่างที่พวกท่านทราบกันดี ที่นี่เรียกว่าทวีปแวร์ซาย นั่นสินะ คงไม่ผิดที่จะบอกว่าพวกเรายังไม่ได้เห็นโลกนี้มากพอ นั่นก็หมายถึงการสร้างคู่รักด้วย พาเลได้แฟนแล้ว เมื่อวานนี้ตั้งแต่เราไปคาเฟ่กัน ผมตัดสินใจแล้วว่าผมไม่อยากอยู่คนเดียว ถ้าอย่างนั้นกอมจี5เจ้ากำลังเสนอว่า เราต้องเป็นสุดยอด การเป็นสุดยอดหมายถึงการที่เราจะได้รับความนิยมอย่างมาก พวกท่านไม่เห็นสิ่งที่ผมกำลังพูดหรือครับ กองจีซีตัวสั่นด้วยความตื่นเต้น ข้าเข้าใจแล้ว นอกเมืองเซราบวกมีกินคลิปดังประกาศรับสมัครคนทุกประเภท มีผู้เล่นระดับสูงจำนวนไม่น้อยออกไปล่า ถ้าพวกเราไปแสดงให้เห็นว่าพวกเราเก่งที่สุด พวกเราก็จะได้รับความนิยม กองจี5เสนอแนะ พวกเขาสามารถแสดงพลังที่เหนือจริงและแข็งแกร่งเกินจริงให้ผู้หญิงและเด็กๆได้เห็นกองจีซีเข้าใจสิ่งที่กองจี5กำลังเสนออย่างชัดเจน พี่ใหญ่ ท่านคิดเหมือนที่ข้าคิดใช่ไหม เป็นความคิดที่ดีกองจี5หลังจากคิดดูแล้วกองจี2ก็พยักหน้า อย่างไรก็ตาม มันยังไม่ได้ข้อสรุป ยังมีบางประเด็นที่ถูกละเลยไป พวกเขาได้เห็นเหล่าแบมจีที่คอนเสิร์ต โสดมาทั้งชีวิต พวกเขาไม่ต้องเดา เพราะดูเหมือนว่าพวกเขาจะอุทิศชีวิตให้กับดาบ นั่นกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับคนทั่วไป พวกเขาดูพอใจที่จะเป็นนักดาบบ้าคลั่ง ไปพบผู้หญิงตามลำพัง จริงๆ แล้วมีมากกว่าแค่วัยรุ่นและคนในวัย 20 ที่เล่นในทวีปแวร์ซาย กองจีคิดแล้วพยักหน้า เป็นความคิดที่ดีกองจีสีเหล่ากังจีตัดสินใจที่จะจากไป ภายนอกพวกเขาจากไปเพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้น วีได้ให้เหล่ากังจีสวมชุดเกราะพื้นฐาน พลังป้องกันสูงขึ้นแล้วแต่ละมันก็เบามาก พวกท่านไม่ต้องกังวลว่ามันจะจำกัดการเคลื่อนไหวของท่าน นอกจากนี้ยังมีค่าต้านทานเวทมนต์ด้วย พวกท่านจึงไม่ต้องระวังเวทมนต์มากนัก ดีที่รู้ วีติทำชุดเกราะ รองเท้าหมวก และถุงมือจากแร่เหล็กและหนังที่พวกเขาได้มาจากดันเจียนลิดเน่า มันออกมาพร้อมกับพลังป้องกันที่ค่อนข้างธรรมดาเพราะเขาใช้วัสดุทั่วไป แต่ด้วยทักษะช่างตีเหล็กระดับกลาง3ของวีเขาน่าจะขายได้ประมาณ 250,000 วอน นั่นเป็นเพราะทักษะช่างฝีมือขั้นสูงของเขาทำให้ความทนทานของไอเทมสูงกว่าปกติอย่างมาก นี่เป็นของขวัญ พวกท่านจะต้องใช้มันในการล่าผ้าพันแผลเย็นที่ทำจากทักษะการเย็บ วีดิทำผ้าพันแผลไว้หลายม้วน ผ้าพันแผลสามารถห้ามเลือดได้อย่างรวดเร็วและฟื้นฟูพลังชีวิต วีได้ให้กระเป๋าเป้ที่เต็มไปด้วยผ้าพันแผลแก่พวกเขา เนื่องจากไม่มีกองจีคนไหนมีทักษะการรักษา ผ้าพันแผลจึงเป็นเหมือนเส้นชีวิตที่มีค่าสำหรับพวกเขา หลังจากเหล่าแปงปจีจากไป ปาร์ตี้ของวีเดก็กลับไปยังปราสาทของดาร์กเอล พวกเขาพบกับมาพันเพื่อขายของที่ไม่ใช้แล้ว จากนั้นพวกเขาก็ตรวจสอบไอเทมของตนเอง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการล่าอีกครั้ง การล่าซ้ำกลางอย่างต่อเนื่อง วีเดรู้รายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับพื้นที่โดยรอบและมอนสเตอร์ในเทือกเขายูโรกิ ตอนนี้ระดับโดยรวมของปาร์ตี้อยู่ที่ประมาณ 300 มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น วีเดกำหมัดแน่น ถึงเวลาล่าอย่างบ้าคลั่งแล้ว เก็บไอเทมและรับค่าประสบการณ์ โดยทักษะการผลิตต่างๆ ของเขา เขาสามารถล่าได้เร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตาม วีจะต้องรอ กลับไปที่เมืองของดาร์กเอล มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญบางคนกำลังรออยู่ ผู้สมัครตำแหน่งโป๊ปอันเวนปน และเหล่าพาลาดินจากศาสนาจักรแห่งเฟนยา นักบวชชั้นสูงไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากวิหารโดยไม่มีบอดี้การ์ดอย่างน้อย 20 คน เหล่าพาลาดินวางมือบนอกและตอกโค้งคำนับให้วีสวัสดี ท่านผู้มีพระคุณแห่งศาสนาจักร มีพาลาดินมากกว่า 100 คนแสดงความเคารพต่อเขา ว้าวสุดยอดไปเลย ภาพที่งดงามเช่นนี้ทำให้ซูก้าประหลาดใจ เหล่าพาลาดินยืนเรียงแถวกันกลางวันแสกๆ ในชุดเครื่องแบบเต็มยศ เหล่านักบวชชั้นสูงก็อยู่ในท่าทางสงบเสงี่ยม อันเวนตอนก้าวออกมาจากกลุ่มนักบวชชั้นสูง ศาสนาจักรแห่งเฟเรียสั่งให้พวกเรามาฟังคำตอบของวีด วีดไม่ได้พูดอะไร แต่ปาร์ตี้ของเขากลับโวยวายกันใหญ่ อัศวินแห่งศาสนาจักรแห่งเฟเรียมาเรียกเขา เหล่าพาลาดินแห่งศาสนาจักรแห่งเฟเรีย ไอรีนและโรมน่าทึ่งมาก พวกเขามาหาวีด ฮาวารยองชื่นชมวีดอีกครั้ง พวกเขาเคยล่าด้วยกัน แต่ชื่อเสียงของวีดนั้นเหนือกว่าสิ่งที่พวกเขาเคยคิดไว้มาก เขาเป็นผู้ที่ได้รับอำนาจที่ไม่อาจโต้แย้งได้ในทวีปแห่งเวทมนต์ จากนั้นเขาก็สร้างเรื่องราวของตัวเองในทวีปแวร์ซาย มันน่าตื่นเต้นที่ได้ฟังเรื่องราวการผจญภัยของเขา มันเหลือเชื่อที่ได้รู้ข้อเท็จจริงเหล่านี้เกี่ยวกับวีด คิดดูสิว่าอัศวินแห่งศาสนาจักรแห่งเฟเรียจะมา ไม่ว่าจะเป็นศาสนาจักรไหน แต่ต้องเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงมากแน่ๆ เมลอนมองวีดเหมือนกระต่ายที่ตื่นตระหนก เขามีสีหน้าสงบ มีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา แต่ดูเหมือนจะรำคาญเล็กน้อย เขารับมือกับเรื่องแบบนี้ได้อย่างใจเย็น ฉันชื่นชมวีดจริงๆ แม้แต่นักผจญภัยที่เก่งที่สุดก็ไม่สามารถรับภารกิจเหล่านั้นได้ เซฟีโรกล่าวด้วยความชื่นชม ศาสนาจักรแห่งเฟเรียเดินทางมาไกลจากวิหารเพียงเพื่อฟังคำตอบของวีด ในความเป็นจริงมันค่อนข้างแตกต่าง วีดอยากจะวิ่งหนีไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่ อย่างไรก็ตามเหล่าพาลาดินเข้าใกล้พวกเขาด้วยความเร็วสูงมากและเขาก็ถูกล้อมไว้หมดแล้ว เขายอมแพ้ ทำไมพวกเขาถึงตามฉันมาถึงที่นี่ วีได้ขมวดคิ้วมองอันเวนรอนแล้วพูดว่า เกิดอะไรขึ้น ดินแดนที่หนาวเหน็บและเต็มไปด้วยมอนสเตอร์แห่งโมราตา นับตั้งแต่การต่อสู้กับแวมไพร์โลหิตแท้ เหล่าพาลาดินถูกส่งไปรักษาความสงบในจังหวัดนั้น แล้วยังไง ในช่วงเวลาหนึ่ง วีเดอพักอยู่ในโมราตาเพื่อต่อสู้กับแวมไพร์โลหิตแท้ น้ำแข็งแผ่ขยายไปทั่วดินแดนรกร้าง ในที่สุดผู้คนที่กลายเป็นหินก็ฟื้นคืนสติ ท่านรู้จักประวัติศาสตร์ของทางเหนือไหม ประวัติศาสตร์ของทางเหนือ มันเป็นเรื่องราวเก่าแก่ที่ถูกลืมเลือนไปนานแล้วอาณาจักรแห่งจักรวรรดินิฟาไฮ เขาฟังเรื่องราวคร่าวๆ นี่ฟังดูเหมือนจะเป็นอีกภารกิจที่ยากลำบาก ผลข้างเคียงของชื่อเสียงที่สูง แม้แต่ภารกิจที่ถูกปฏิเสธก็ต้องถูกรับ ท่านต้องชำระล้างหุบเขามรณะและกอบกู้สมบัติของจักรวรรดินิฟาไฮเพื่อฟื้นฟูเกียรติยศของกษัตริย์ สมบัติและเกียรติยศของกษัตริย์ ถูกต้อง เราต้องเดินทางไปทางเหนือทันที เหล่าบาทหลวงตามคำสั่งของอันเวนก่อนจะ teleport พวกเขาทันที คิดดูสิว่าสถานการณ์แบบนี้จะบังคับให้เขาต้องหยุดการผจญภัย วีถึกถามอย่างน่าสงสาร ข้าไม่ได้รับอนุญาตให้พาเพื่อนร่วมทางไปด้วยอีกแล้วหรือ เขาจำเป็นต้องพาใครบางคนไปด้วยเพื่อที่เขาจะได้ไม่ตายอย่างโดดเดี่ยวในดินแดนทางเหนือพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังดินแดนน้ำแข็งอย่างไม่ยั้งคิด ยังไงเขาก็ทนความหนาวเย็นคนเดียวไม่ได้แน่นอน ท่านปรารถนาที่จะพาเพื่อนร่วมทางไปด้วยหรือ ใช่ วีเดหันกลับไปมองปาร์ตี้ของเขา เขามองพวกเขาด้วยสายตาที่หวนรำลึก ความทุกข์ต้องแบ่งปัน ความทุกข์ของผู้อื่นเท่านั้นที่นำความสุขมาให้ข้า พาเลและเซฟีโรตุซัน โอ้ไม่นะ ได้โปรดอย่าเป็นฉันเลย ฉันแค่อยากพักผ่อนสักหน่อย ช่างโหดร้ายต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเสียจริง ในทางกลับกัน เมลอนตื่นเต้นและมีความคาดหวังมากมายเกี่ยวกับการผจญภัย นี่แหละคือการผจญภัย ในที่สุดฉันก็ level up มากพอที่จะไปผจญภัยจริงๆ ได้แล้ว ดาลมันเป็นการผจญภัยของวีโอ การผจญภัยครั้งนี้จะสะเทือนทั้งทวีป ฉันจะไปทุกที่ที่วีดุบอก ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะร้อนหรือหนาวฮวารยองก็พร้อมที่จะทนทุกอย่างหากได้อยู่กับวี อย่างไรก็ตาม อันเวนก่อนเพียงแค่ส่ายหน้า ท่านจะไม่สามารถเลือกพวกเขาทั้งหมดได้ ข้าคิดว่าท่านจะสามารถพาคนไปได้เพียงคนเดียวเท่านั้น คนเดียว วีดึกเริ่มกังวลว่าจะพาใครไปด้วยเมื่อเซยุนเดินออกมา ที่จริงแล้วเป็นซีชวีที่ผลักเธอไปข้างหน้าอย่างหนักแน่น ไปเลย วีเธอกลัวสุดขีด ทำไมเธอถึงปล่อยจิตสังหารออกมาขนาดนี้ เขาจะต้องตายแน่ๆ ถ้าเดินทางไปกับเธอ อย่างไรก็ตาม มันยากที่จะปฏิเสธเธออย่างเปิดเผย ความกลัวเซยุน คิดดูแล้ว เซยุนแข็งแกร่งที่สุดและเป็นคนที่น่าจะมีประโยชน์ที่สุดที่จะพาไปด้วย ในขณะที่เขากำลังลังเล อันเวนก่อนก็พูดว่า เอาละ นั่นเป็นอันตัดสิน เริ่มส่งพวกเราไปยังทางเหนือได้เลย เหล่าบาทหลวงอาวุโสเริ่มร่ายวงเวท teleport วีทิซิยุนเหล่าพาลาดิน และเหล่าบาทหลวงถูกปกคลุมไปด้วยแสงสว่าง ว่า-3ไวเวิร์นหน้าเหลี่ยมคำรามอย่างบ้าคลั่งโคคือเอือกไวเวิร์นคลั่ง พวกมันต้องบินวนรอบโรเดียมเมื่อเจ้านายของพวกมันกลับไปยังเทือกเขายูโรกิ ตัวคือมินีบินอยู่บนหลังไวเวิร์นไปยังเทือกเขายูโรกิ แสงแดดจ้ามากทำให้พวกมันร้อนมาก เหล่าไวเวิร์นเหนื่อยล้าอย่างมากเมื่อพวกมันมาถึงเทือกเขายูโรกิในที่สุด พวกมันได้กลิ่นหอมของดอกไม้ สัตว์ที่พวกมันชื่นชอบอยู่ในเทือกเขายูโรกิ กวางและหมูป่า อาหารโปรดของพวกมันอร่อย แต่ไม่เหมือนม้า ซึ่งพวกมันถือเป็นอาหารอันโอชะ ลึกลงไปในเทือกเขายูโรกิ เซนเพจะปรากฏตัวออกมา ช่วงล่างเป็นม้า ช่วงบนเป็นมนุษย์ เนื่องจากพวกมันโจมตีด้วยธนูและหอก พวกมันจึงเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากสำหรับเหล่าไวเวิร์นในการเพิ่มเลเวล แต่แล้วเจ้านายของพวกมันก็จากไปอีกครั้ง คราวนี้ไปยังทวีปเหนือ มันไกลกว่าโรเดียมมาก คือรุกครึก ว่า-1สันคอ เหล่าไวเวิร์นจำความภักดีต่อเจ้านายของพวกมันได้ เจ้านายให้ชีวิตพวกเรา เราต้องดูแลนักแกะสลักที่อ่อนแอของเรา เจ้านายไร้ความสามารถ ดังนั้นเราต้องปกป้องเขา ไปปกป้องเจ้านายที่อ่อนแอของเรากันเถอะ เหล่าไวเวิร์นบินขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง ทิศเหนืออันไกลโพ้น เหล่าไวเวิร์นบินตรงไปยังทิศเหนือ แม้ว่าพวกมันจะไม่ชอบสภาพอากาศหนาวเย็นก็ตาม เฮอคือมินีเปล่งประกายอยู่บนหลังว่า-1 Go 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 กองทัพกุหลาบเย็น ผู้คน 1,650 คนที่ฝันถึงดินแดนทางเหนือกำลังประสบกับความทุกข์ทรมานทุกรูปแบบ หน่วยลาดตระเวนกลุ่มแรกประสบกับพายุน้ำแข็งขนาดใหญ่ทันทีที่พวกเขามาถึงเนินเขาราด ภัยพิบัติทางธรรมชาติในทวีปแวร์ซายเหล่าสถาปนิกหยิบพลั่วออกมาแล้วเริ่มขุดท่ามกลางพายุเหล่าสถาปนิกหยิบพลั่วออกมาแล้วเริ่มขุดท่ามกลางพายุน้ำแข็งมันไม่ง่ายเลย ที่จะขุดผ่านน้ำแข็ง อย่างไรก็ตาม การทำงานหนักย่อมดีกว่าการตาย ส่วนสมาชิกกองทัพที่เหลือก็ใช้อาวุธของตนขุดลงไปในพื้นดิน แต่ก็มีบางส่วนยืนดูพายุน้ำแข็งเฉยๆ พายุพัดหิมะกองหนาขึ้นไปในอากาศ นั่นอธิบายได้ว่าทำไมถึงมีเศษน้ำแข็งและหิมะตกลงมาจากฟ้า พายุน้ำแข็งก่อตัวขึ้นแม้ว่าท้องฟ้าจะแจ่มใส นี่มันพายุหิมะจริงๆเหรอเนี่ย ลมค่อยๆ แรงขึ้น พวกเขาจึงรออย่างใจเย็นให้พายุน้ำแข็งเข้ามาใกล้ ป้องกันร่างกายจากความหนาวเย็นและป้องกันไม่ให้อุณหภูมิร่างกายลดลง ต้านทานความเย็นเยือก เหล่าพ่อมดใช้เวทมนต์ป้องกัน ข้าไม่คิดว่าสิ่งแรกที่เราจะเจอคือพายุน้ำแข็ง ในเมื่อข้ามาถึงทางเหนือแล้ว ยังไงก็ต้องมีเรื่องราวดีๆ บ้างแหละ มันจะเป็นเรื่องราวการผจญภัยที่ยอดเยี่ยมที่ข้าจะภูมิใจและเต็มใจเล่าให้คนอื่นฟัง ความมั่นใจที่ไร้ที่มาของพวกเขาไม่ได้มีพื้นฐานอะไรเลย ในขณะเดียวกัน ศิลปิน ช่างฝีมือ และนักรบส่วนใหญ่จากกองทัพก็หลบเข้าไปในหลุม อักหนาว ความหนาวทำให้ฟันของพวกเขาสั่น แม้ว่ากัดตองจะขุดหลุมแล้ว เขาก็ยังรู้สึกถึงความหนาวเย็นจากทางเหนือ หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็เหลือบไปเห็นความวุ่นวายบนพื้นราบ พายุลูกนี้ ดูอันตรายไปหน่อยไหม มันยังคงเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ดาลมันมีพลังมหาศาล พื้นดินสั่นสะเทือนเลย ลมแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว เศษน้ำแข็ง ฮ่าฮ่าเศษน้ำแข็งกำลังมา ฮันรอยุน ฮันรอยุนตายแล้ว ฮ่า ช่วยด้วย พายุน้ำแข็งที่น่าสะพรึงกลัวพัดถล่มกองหน้าของกองทัพสำรวจทางเหนือบนเนินเขาราด ลมหนาวและน้ำแข็งทับถมกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ประมาณ4 ชั่วโมง กองทัพสำรวจขุดหลุมและต้องรอหลายชั่วโมงท่ามกลางความหนาวเย็น เปรียเบอร์ แม้ว่ากัดตองจะขุดหลุมแล้ว เขาก็ยังเป็นหวัดอย่างรุนแรง เอคาแทบจะไม่รอดชีวิต ศิลปินและช่างฝีมือส่วนใหญ่อ่อนแอและเป็นหวัดจนตาย คนส่วนใหญ่ในกองทัพสำรวจไม่รู้ถึงอันตรายของทางเหนือและพวกเขาจะต้องเผชิญกับอะไรแบบนี้ ข้ากำลังจะตายแล้ว หนาวมาก อากาศหนาวมาก หลังจากนั้นนาน พายุน้ำแข็งก็ผ่านไป และน้ำแข็งก็ทับถมกันหนาแน่นบนยอดเขา คนกลุ่มหนึ่งเริ่มโผล่ขึ้นมา ข้ายังรอดอยู่ แต่ว่ามันจบแล้วเหรอ หนาวจริงๆ ข้าคิดว่าข้าจะต้องแข็งตายอยู่ข้างล่างนั่นแน่ๆ พวกเราจะต้องแข็งตายกันจริงๆ ในความหนาวเหน็บนี้ กัดตองเช็ดหน้า เหล่าศิลปิน ช่างฝีมือ และผู้เล่นส่วนใหญ่ตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ พวกเขาจึงขุดหลุมและซ่อนตัวอยู่ในนั้น ตอนนี้พวกเขาทั้งหนาวจัดจนแทบแข็งตาย แต่ด้วยความช่วยเหลือของพาโว กัดตองจึงรอดชีวิตมาได้ พวกเขารอดมาได้เพราะพาโวเป็นสถาปนิกที่ดีและสามารถขุดหลุมลึกได้ พาโวตักหิมะพลางขยับริมฝีปากที่แข็งทื่อ กลุ่มเกือบจะถูกกวาดล้างหมดแล้ว ข้าไม่อยากเป็นหวัดอีกเลย มือและเท้าของข้ายังขยับไม่ค่อยได้เลย กัดตองมีพละกำลังน้อยมากและร่างกายของเขาสั่นเทา มีเกล็ดน้ำแข็งเล็กๆเกาะอยู่บนเคราของเขา หลังจากพายุน้ำแข็งผ่านไป เนินเขาราชก็เริ่มวุ่นวาย ตรวจสอบว่ามีคนรอดชีวิตกี่คน พวกเราต้องการนักบวชที่นี่เดี๋ยวนี้ พวกเรามีผู้ป่วยอาการหนักอยู่ที่นี่ มีนักบวชเพียง7คนเท่านั้นที่ถูกส่งมาพร้อมกับกองหน้า ในจำนวนนั้นมีเพียง2คนเท่านั้นที่รอดชีวิต และพวกเขารีบเร่งยายามรักษาคนอื่นๆ อย่างไรก็ตาม มีผู้รอดชีวิตน้อยมาก ผู้ที่มั่นใจในความแข็งแกร่งของตนพยายามยืนหยัดและต้านทานพายุน้ำแข็ง พวกเขาถูกเศษน้ำแข็งแหลมคมทุบตีจนตายอย่างโหดเหี้ยม มีเพียง 130 คนเท่านั้นที่คิดจะขุดหลุม แต่แม้ในหลุม คนในสายอาชีพผลิตก็ทนความหนาวจากพายุน้ำแข็งได้ยาก ลมกระโชกแรงพัดเศษน้ำแข็งเข้าไปในหลุม ถ้าหลุมไม่ลึกพอ พวกเขาจะตายหรือไม่ก็ใกล้ตาย ในสถานการณ์เช่นนี้ นักรบและอัศวินกลับรับมือได้ดีกว่ามาก กัดตองและพาโวจากสายอาชีพผลิตเกือบตาย ในขณะที่ผู้เล่นสายเวทมนต์ส่วนใหญ่เสียชีวิต ในที่สุดเมื่อพายุสงบลงก็มีผู้รอดชีวิตเพียง 65 คนเท่านั้น พระเจ้า นี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แต่ความเสียหายก็มหาศาลแล้ว เธอเบรอดรีตาคงกริบ อย่างไรก็ตาม ความหงุดหงิดต้องรอไปก่อน ทุกคนในปาร์ตี้รักษากำลังไว้ พวกเราต้องอดทนจนกว่ากลุ่มต่อไปจะมาถึง กองหน้าอ่อนล้า สถานการณ์ไม่ดีสำหรับผู้ที่เหลืออยู่ พวกเราต้องอดทนอีก4 ชั่วโมงจนกว่ากลุ่มต่อไปจะมาถึง ระหว่างนั้นพักผ่อนก่อน นักฆ่าและพลธนูออกไปลาดตระเวนพื้นที่ ครับทัพค่ะท่าน นี่เป็นการสำรวจเท่านั้น อย่าไปยั่วยุมอนสเตอร์ใดๆ ผู้เล่นสายต่อสู้จำนวนมากเสียชีวิตหรือพิการ พวกเขาจะไม่สามารถต่อสู้กลับได้หากมีมอนสเตอร์จำนวนมากบุกเข้ามา ทนทุกข์จากความหนาวและความหิวโหย อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตและพลังกายไม่ถึงครึ่งหนึ่งของปกติ พวกเขาต้องขดตัวทนทุกข์ทรมานจนกว่ากลุ่มต่อไปจะมาถึง หน่วยลาดตระเวนจากกองหน้าใช้เวลาอย่างระมัดระวัง พวกเขาทั้งหมดกลัวมากว่ามอนสเตอร์จะปรากฏตัว พวกเขาโชคดีที่ไม่มีมอนสเตอร์โจมตีเมื่อเวลาผ่านไป มอนสเตอร์ในทางเหนือขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งและดุร้ายมาก แต่พวกมันก็มีสติปัญญาที่สูงด้วย ด้วยพายุน้ำแข็งที่พัดผ่านไป กิจกรรมของมอนสเตอร์จึงลดลงอย่างมาก ทำให้ไม่มีการโจมตีใดๆ ต่อมาไม่นาน กลุ่มที่สองก็มาถึงและเริ่มตั้งค่าย สถาปนิกสร้างบ้านพักชั่วคราวจากก้อนน้ำแข็ง เนื่องจากบ้านทำจากน้ำแข็ง พวกเขาจึงคาดหวังว่ามันจะหนาวเย็น น่าแปลกที่มันอบอุ่นเพราะพวกเขาจุดกองไฟ ใส่ฟืนเพิ่มอีก ผู้ที่รอดชีวิตจากพายุน้ำแข็งในกองหน้าต้องการพักผ่อนในที่ปลอดภัย กองทัพสำรวจเริ่มต้นที่เนินเขาราด พวกเขาจะต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งและขับไล่การโจมตีจากมอนสเตอร์ เพื่อทำเช่นนี้ การตั้งค่ายฐานทัพจะช่วยให้พวกเขาป้องกันได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตาม ความคืบหน้าในการทำงานเป็นไปอย่างช้าๆ เหล่าผู้มีฝีมือจากกิลด์กุหลาบเย็น คนอื่นๆ อิจฉาผู้เล่นระดับสูง แต่พวกเขาไม่คุ้นเคยกับการตัดน้ำแข็ง พวกเขาจะสร้างบ้านที่ทำอย่างไม่ดีซึ่งจะพังทลายเมื่อสัมผัส ยิ่งไปกว่านั้น ส่วนใหญ่ยังใช้พลั่วไม่เป็นด้วยซ้ำ พวกเขาถูกพบเห็นกำลังตักหิมะ พวกเขาคุ้นเคยกับการล่ามอนสเตอร์เท่านั้น ดังนั้นพวกเขากำลังสร้างบ้านและตักหิมะเป็นครั้งแรก หลีกทางหน่อย กอมจี364เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่สองที่ไปเนินเขาราด และเขากำลังถือพลั่ว ท่านเป็นใคร ข้าจะแสดงวิธีใช้พลั่วที่ถูกต้องให้ดูฮะ กอมจี364วางพลั่วลงบนพื้นเบาๆ จากนั้นเขาก็กระแทกเท้าลงบนมันอย่างแรงเพื่อถ่ายน้ำหนักตัวลงไป วิธีใช้พลั่ว ปาบาบารัก แรงเหวี่ยงน่ากลัว ราวกับว่าพลั่วมีชีวิต และทุกครั้งที่มันเคลื่อนไหว แรงกระแทกก็จะส่งผ่านพื้นดิน วิธีใช้พลั่วที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพที่สุด นั่นคือวิธีใช้พลั่ว คนในกองทัพสำรวจถูกบังคับให้พยักหน้าให้กอมจี364กอมจี364ตักน้ำแข็งได้อย่างง่ายดายมาก พวกเขาเคยทำอะไรที่คล้ายกันนี้มาแล้วตอนสร้างพีระมิด การตักดินและการก่ออิฐ ประสิทธิภาพของเขาสูงกว่ามากเนื่องจากคนอื่นๆ ไม่มีทักษะการก่อสร้าง แพทย์มักทำงานอย่างหนักเพื่อทำเสื้อผ้าให้กองทัพสำรวจ สำหรับสภาพอากาศแบบนี้จำเป็นต้องมีเสื้อผ้าที่อบอุ่นกว่านี้ จำเป็นต้องมีฉนวนกันความร้อนเพื่อรับมือกับอุณหภูมิที่หนาวเย็น ช่างเย็บผ้าถูกบังคับให้ทำเสื้อผ้าให้ทั้งกองทัพสำรวจ เหล่ากวีเริ่มเล่นดนตรีและขับร้อง ลมหนาวพัดโชย น้ำแข็งหล่นบนพื้น ถึงอย่างนั้นฉันก็รักเรื่องราวการผจญภัย การผจญภัยและความโรแมนติกบนเนินเขาราด กวีมากกว่า10คนกำลังขับร้อง มันเพียงพอที่จะเพิ่มพลังชีวิตและพลังกาย ระบำเย้ายวน แม้สภาพอากาศจะหนาวเย็น แต่นักเต้นก็สวมเสื้อผ้าที่เปิดเผยสะดือและกำลังเต้นรำ การเต้นที่เร่าร้อนและมีเสน่ห์ การปรากฏตัวของพวกเขาเพิ่มแรงจูงใจให้กับกองทัพสำรวจ เหล่าพ่อครัวกำลังยุ่ง สมุนไพร พวกเราได้วัตถุดิบคุณภาพดีมากมายในโรเดียม ไม่ต้องกักเนื้อ ใส่เยอะๆเลย เพราะพลังกายจะลดลงเร็วมาก ใส่เข้าไปเยอะๆ เหล่าเชฟทำสตูว่ารสจัดจ้านเพื่อคลายหนาว มันมีประโยชน์มากเพราะมันคือสิ่งที่พวกเขาต้องการ เอดบปอถือมีดแกะสลักและจ้องมองก้อนน้ำแข็ง เมื่อจะปั้นรูป เขาวรมีรูปร่างในใจ ฟาโวเดินเข้ามา ตัวสั่นเทาด้วยความหนาวเย็น ท่านเรียกข้าหรือเอดบปอ ครับท่าน เอดบปอทักทายเขาอย่างสุภาพ เขายังเด็กและทุกคนก็อายุมากกว่าเขา มีอะไรหรือ เอดบปเป็นหนึ่งในช่างแกะสลักดังนั้นกองทัพสำรวจจึงสงสัยว่าเขากำลังทำอะไรอยู่กับการจ้องมองก้อนน้ำแข็ง เขาตอบพาโว พวกเรากำลังพยายามปั้นรูป ปั้นรูป ครับถูกต้องครับ เหล่าช่างแกะสลักมุ่งมั่นที่จะไปยังสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายเพื่อสร้างสรรค์งานประติมากรรม ในฐานะสถาปนิก พาโวเข้าใจได้ ฟังดูเหมือนงานหนักเลย ข้าอยากจะอยู่ดูนะ แต่มันหนาวเกินไป ถ้าท่านไม่รังเกียจ ข้าขอตัวกลับไปที่กองทัพสำรวจก่อนนะ ไม่เลยครับ ข้าจะมาทันทีที่ท่านปั้นเสร็จ ครับเดี๋ยวผมไปเรียกท่าน ฟาโวเดินฝ่าหิมะกลับไปยังกองทัพสำรวจ มันอยู่ห่างจากเนินเขาไปแค่ 30 ฟุตแต่ลมที่น่ากลัวก็พัดมา พาโวต้องทนกับสภาพอากาศที่เลวร้ายด้วยพลังชีวิตและพลังกายที่น้อยนิดของเขา เอาล่ะ เริ่มกันเลย เอโดปหนาวมาก แต่เขาทนได้เพราะมีวัสดุสำหรับแกะสลักอยู่ทุกหนทุกแห่ง คำถามคือทักษะการแกะสลักของฉันดีพอไหม ในโรเดียม เอโดปได้รับชื่อเสียงมากมาย อย่างไรก็ตาม ทักษะการแกะสลักของเขามีเพียงระดับเริ่มต้น8เท่านั้น ฉันบอกไม่ได้หรอกว่าจะล้มเหลวหรือไม่ จนกว่าจะได้ลอง เขาไม่ยอมแพ้และยังคงขยับมีดแกะสลักต่อไป ครืด ประติมากรรมส่วนใหญ่มีรูปร่างที่ชัดเจน สัตว์พืชสิ่งของ จนถึงตอนนี้ เอโดปก็ทำประติมากรรมในรูปแบบของรูปร่างต่างๆ เช่นกัน อย่างไรก็ตาม คราวนี้เขาจะทำสิ่งที่แตกต่างออกไป อันดับแรก เขาทำนกอินทรีธรรมดาตัวหนึ่ง นกอินทรีที่มีดวงตาคมกริบและชัดเจน แต่เขาทำให้มันกำลังโฉบลง มันกำลังจะกินอาหารอร่อย นกอินทรีอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่น่าเป็นไปได้ ด้วยความเร็วของมัน ความร้อนจึงเจเป็นเปลวไฟ เปลวไฟพวยพุ่งออกมาจากปากนกอินทรี ตอนแรกเขาทำแค่นกอินทรีแต่แล้วเขาก็เริ่มตกแต่งมัน ประติมากรรมเกี่ยวกับไฟ นกอินทรีที่มีเปลวไฟร้อนระอุ ประติมากรรมแห่งไฟที่แม้แต่ลมแรงก็ดับไม่ได้ เอโดปปั้นรูปไฟเสร็จในขณะที่ลมกระโชกแรงพัดผ่านเนินเขาราด อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เขารู้สึกได้คือความอบอุ่นเท่านั้น รูปทรงของไฟในน้ำแข็ง ปิง ชิ้นงานชั้นเลิศ ท่านได้สร้างสรรค์เพลิงแห่งทวีปสำเร็จแล้ว ดินแดนทางเหนือที่เยือกเย็น ดินแดนน้ำแข็งที่เต็มไปด้วยมอนสเตอร์ งานของศิลปินผู้ต่ำต้อยสำเร็จลงท่ามกลางความหนาวเหน็บ ความปรารถนาอันไม่ดับสูญต่อการแกะสลัก การใช้จินตนาการในการแกะสลักน้ำแข็งแข็ง แม้ฝีมือจะหยาบกระด้าง ศิลปินผู้นี้มีเสน่ห์บางอย่างในการแกะสลัก เขายังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก จึงยากที่จะพบเห็นผลงานของเขา คุณค่าทางศิลปะ 340 ตัวเลือก ผู้ที่ได้ชม เพลิงแห่งทวีป จะได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตและมานาเพิ่มขึ้น 7%ต้านทานความเย็นเพิ่มขึ้น 15%ต้านทานเวทมนต์เพิ่มขึ้น กองไฟติดทนนานขึ้น เพิ่มพลังให้กับสิ่งมีชีวิตที่เกี่ยวข้องกับไฟ ไม่ซ้อนทับกับประติมากรรมอื่นๆ จำนวนชิ้นงานชั้นเลิศที่สร้างสำเร็จจนถึงปัจจุบัน 1. ดอกจัน ทักษะการแกะสลักดีขึ้น ดอกจัน ชื่อเสียงเพิ่มขึ้น 320 ดอกจัน ศิลปะเพิ่มขึ้น 56 ดอกจัน พลังกายเพิ่มขึ้น4 เอดกปอตกใจเมื่อปั้นรูปเสร็จ ฉันทำได้ มันเป็นชิ้นงานชั้นเลิศชิ้นแรกที่เขาเคยทำในชีวิต ประติมากรรมที่เอโดปสร้างขึ้นเปรียบเสมือนสายฝนกลางฤดูแล้งสำหรับกองทัพสำรวจ กองทัพสำรวจตกตะลึงเมื่อเห็นประติมากรรม ท่านไปสร้างประติมากรรมน้ำแข็งมา นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นประติมากรรมที่น่าทึ่งขนาดนี้ ยิ่งไปกว่านั้น ความหนาวเย็นลดลงไปมากเลย ข้าคิดว่าข้าจะรอดแล้ว สถานะผิดปกติของข้ากลับมาเป็นปกติแล้ว ความหนาวเย็นสุดขั้วที่คุกคามกองทัพสำรวจได้เปลี่ยนแปลงไป ผู้คนไม่ได้คาดหวังอะไรมากนักเมื่อศิลปินและช่างฝีมือเข้าร่วมกองทัพสำรวจ การที่พวกเขาร่วมมือกันจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นเล็กน้อยหรือ พวกเขาไม่เชื่อว่าศิลปินและช่างฝีมือมีความสามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ เช่นเดียวกับช่างแกะสลัก มันเป็นงานที่ยากและเหนื่อยล้ามาก พวกเขาไม่มีพลังโจมตีที่ดีนักและหารายได้ไม่ดี ศิลปินจำนวนมากใช้ชีวิตอย่างยากจนในโรเดียม และช่างแกะสลักก็ไม่ได้รับการยอมรับเช่นกัน ประติมากรรมถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ไร้สาระ ท่านมีพรสวรรค์ในการแกะสลัก จากนี้ไป พวกเราต้องการช่างแกะสลัก คงจะดีไม่น้อยเลยใช่ไหม ช่างแกะสลักเป็นอาชีพที่สามารถเอาชนะสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายได้ นั่นคือจินตนาการที่ถูกปลูกฝังลงในการแกะสลักในขณะนี้ ศิลปินสามารถแสดงทักษะของตนได้ทุกที่ พวกเขาเป็นอาชีพที่สามารถแสดงทักษะจากหลากหลายสาขา ในที่สุด โอบรอนก็เข้าร่วมกองทัพสำรวจบนเนินเขาราช ผู้เล่นทั้ง 1,650 คนรวมตัวกันทางเหนือ ก่อนหน้านี้ผู้เล่นสายผลิตถูกกองทัพสำรวจมองข้าม ตอนนี้พวกเขากลับมาพร้อมกับพวกเขาทางเหนือ มันเป็นเพราะการมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันของพวกเขาในกองทัพสำรวจ โอบรอนพยักหน้าให้กับวิธีการเปลี่ยนแปลงของกองทัพสำรวจ วิธีการเลือกคนทำได้ดีจริงๆ เคอร์เบรอดเกาหน้าแล้วหัวเราะ ข้ารู้สึกแปลกๆ ตั้งแต่ตอนที่รับพวกเขาการล่าตอนนี้จะง่ายขึ้นมาก เพราะพวกเราได้คนเข้าร่วมกองทัพสำรวจในโรเดียม โดยปกติพวกเขาจะถูกมองว่าเป็นอาชีพที่ไม่ดี แต่ตอนนี้พวกเขากลับน่าประทับใจมาก พวกเราควรจะรวมช่างแกะสลักไว้ในการสำรวจครั้งต่อไปด้วย โอบรอนไม่ได้คาดหวังอะไรมากนักจากศิลปิน ในที่สุดกองทัพสำรวจก็เริ่มเคลื่อนทัพอย่างจริงจัง โอบรอนสั่งให้กองทัพสำรวจกระจายกำลังไปทุกทิศทาง 10 ทีมที่แตกต่างกันถูกส่งออกจากกองทัพสำรวจ กลุ่มนักผจญภัย อัศวิน และนักบวช รวมถึงคนอื่นๆ พบหมู่บ้านใกล้เคียง พวกเขาได้รับข้อมูลและโอกาสในการรับภารกิจจากหมู่บ้าน กองทัพสำรวจจะต้องเสี่ยงชีวิตต่อสู้กับมอนสเตอร์ในทวีปเหนือ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าสถานการณ์จะดี พวกเขาก็เลือกที่จะไม่ทำ พวกเขาจินตนาการไม่ออกว่าจะทำอย่างไรหากพลังกายหมดลงท่ามกลางความหนาวเย็นหรืออดตายโดยไม่มีอาหาร พวกเขาเดินเตร็ดเตร่ไปตามน้ำแข็งและหิมะ พ่อมดบางคนเชี่ยวชาญเวทมนต์น้ำแข็ง ไอโบ เนื่องจากสภาพอากาศ เวทมนต์ของพวกเขามีพลังมากขึ้นกว่าเดิมมาก อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็ได้รับการต่อต้านอย่างรุนแรง หยุดใช้เวทมนต์น้ำแข็งนะ พวกแกพยายามจะแช่แข็งพวกเราให้ตายหรือไง พวกเขาคืออัศวินและนักรบที่เคยลิ้มรสความตายจากการถูกแช่แข็ง มีมอนสเตอร์ในทางเหนือที่มีความทนทานต่อความหนาวเย็นสูงและแข็งแกร่งในการต่อสู้มากกว่าที่พวกเขาคิด ถ้ำน้ำแข็ง กลุ่มนักผจญภัยกลุ่มหนึ่งสามารถค้นพบถ้ำน้ำแข็ง พวกเขาเข้าไปได้หลังจากทุบน้ำแข็งที่ขวางทางเข้า ดูเหมือนจะมีอะไรอยู่ในนั้น เข้าไปดูกันเถอะ สมาชิกกองทัพสำรวจจำนวนมากเสียชีวิตเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังมอนสเตอร์ที่น่ากลัวมอนสเตอร์น้ำแข็ง สามารถใช้ประโยชน์จากความหนาวเย็นเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในการต่อสู้กับกองทัพสำรวจได้บางคนแทบจะไม่สามารถพิชิตดันเจียนและพบสมบัติเล็กน้อยได้ แต่มันก็แทบจะไม่คุ้มค่า หลังจากทนทุกข์ทรมานมา10 วันความไม่พอใจก็ปะทุขึ้น มันมีแต่ความทุกข์ทรมาน ข้าตายไปแล้วสองครั้ง หิมะบนพื้นหนาเกินไป ข้าแทบจะเดินไม่ได้ ไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหน หิมะก็สูงถึงเขา ยิ่งไปกว่านั้น ม้าที่กองทัพสำรวจเตรียมไว้ก็แข็งตาย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาเหนื่อยล้าและหมดหนทาง ข้าขอนอนพักสักหน่อย มันไกลเกินกว่าจะเดินไปโดยไม่รู้ตำแหน่งที่แน่นอน ผู้คนเริ่มเบื่อหน่ายกับการสำรวจที่น่าเบื่อและเจ็บปวดทีละคน พวกเขาตั้งตารอการผจญภัยและการต่อสู้ แต่กลับต้องอดอยากและจงใจหลีกเลี่ยงมอนสเตอร์ พวกเขาไม่สามารถบอกได้ว่ามอนสเตอร์ตัวไหนแข็งแกร่งหรืออ่อนแอ นั่นเป็นเพราะขาดข้อมูล พวกเขาได้ส่งกลุ่มหนึ่งไปรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่โดยรอบ แต่การติดต่อกับพวกเขาก็ขาดหายไป ข้าว่ากลับไปดีกว่า ข้าเบื่อหน่ายกับเรื่องนี้แล้ว พวกเขาแตกแยกและสับสน แต่ละกิลด์เริ่มแยกตัวออกไปทำกิจกรรมของตนเอง แม้ว่าจะเป็นกิลด์กุหลาบเย็นที่เป็นผู้นำในการสำรวจ แต่พวกเขาก็สูญเสียสมาชิกไปมากมายแล้วเนื่องจากขาดความไว้วางใจ การสำรวจกำลังจะล่มสลายอย่างรวดเร็ว มันใกล้จะล่มสลายแล้วเพราะทุกคนต่างทำตามใจชอบ ผู้เล่นระดับกลางจำนวนมากที่เป็นส่วนหนึ่งของการสำรวจก็ไม่สามารถกลับมาได้